สวัสดีครับ ผมเชษนะครับ นิวไวน์ชลบุรี วันนี้จะมาเป็นคำพยาน นะครับที่พระเจ้าอวยพรเรื่องงาน คือเมื่อปลายปีที่แล้วเดือนธันวาผมหมดสัญญาจากบริษัทเก่า ก็คือว่างงาน ซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงที่ผมรู้จักพระเจ้าใหม่ๆ แล้วก็เริ่มแสวงหาพระเจ้าทำให้ผมมีเวลาว่างที่จะไปงานภารกิจ แต่ตอนนั้นผมยังไม่ได้มาโบสถ์ก็เริ่มรู้จักพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานเพื่อของานใหม่ กับพระเจ้า ผมก็สมัครงานมาหลายๆบริษัทสมัครมาเรื่อยๆนะครับ แต่ช่วงระยะเวลาสองเดือนไม่มีบริษัทไหน เรียกเลย ซึ่งตอนนั้นก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างภรรยาบอก ให้เชื่อและวางใจ ฟังคำเทศอาจารย์คมเอกบอกว่า สามเดือนไม่มีอะไรดีขึ้น ก็ไปได้เลย ช่วงเดือนมกราผมก็เริ่มมาโบสถ์แล้วก็เริ่มอธิษฐาน นะมีบางครั้งก็อดอาหารอธิษฐานด้วย แต่ว่าไม่ได้อธิษฐานแบบเจาะจงก็คือ อธิษฐานขอให้ได้งานใหม่เร็วๆ แล้วพอช่วง เดือนกุมภา คือมันเริ่มผ่านมาเดือนหนึ่งสองเดือน คือครอบครัวมันก็มีค่าใช้จ่ายครับ เริ่มกดดันแล้วพอไม่ได้งาน เราก็เลยอธิษฐาน ขอพระเจ้าแบบเจาะจงว่าขอให้ลูกได้งานภายในเดือนกุมภาแล้วเราก็อธิษฐานมาเรื่อยๆ จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาซึ่งเป็นวันสุดท้ายของเดือนเริ่มมีการแบบกังวลแล้วจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ตื่นเช้ามาเราก็เลยถามพระเจ้าว่าทำไมไม่ตอบคำอธิษฐานสรุปพระเจ้ามีจริงหรือไม่ถ้าพระเจ้ามีจริงก็แสดงให้ลูกเห็น แล้วลูกจะได้ไปประกาศกับคนอื่นว่าพระเจ้ามีจริง ในวันเดียวกันประมาณช่วงสี่โมงเย็น มี โทรศัพท์สายหนึ่งเข้ามา เขาถามว่าใช่พี่เชษใช่ไหม บอกใช่ครับ ตำแหน่งที่สมัครมาน่าจะรับเงินเดือนไม่ได้แล้ว แต่ว่าเพื่อนของพี่เขากำลังหาคนอยู่ ลองดูไหม ผมก็ อ่ะลองดูครับ ในวันเดียวกัน ประมาณหกโมงเย็นมันมี โทรศัพท์เข้ามาอีก เป็นพี่คนหนึ่งที่เขาได้ประวัติผมไป เขาโทรมาคุย แล้วก็ให้ผมอัปเดต ซี วี แล้วเขาจะส่งไปให้ทาง อ่า เอช อาร์ เขาก็บอกว่าเนี่ยเขามี budget ให้เท่านี้นะ สนใจไหม ผมก็บอกว่า ก็ ก็ได้ครับ เราคิดในใจดี ดีกว่าตกงาน พอเช้าวันที่หนึ่งมีนา ก็มีเมลเด้งขึ้นมา ปรากฏว่าเป็นเมลจาก เอช อาร์ เขาเมลมาขอพวกเอกสารสมัครงาน ขอพวก Certificate เราก็ส่งไปให้ แล้วเราก็ พยายามคุยกับพี่คนที่โทรมา แกก็บอกว่าเดี๋ยว เอช อาร์ แล้วก็ Project Manager จะโทรมาสัมภาษณ์นะ คือ เซอร์ไพรส์นิดนึง เห็นเมลจาก เอช อาร์ ซึ่งดูเหมือนว่าจะไม่ใช่คนไทย เรา เราก็เลยเริ่มกังวลเหมือนกัน เฮ้ย มันต้องสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษแน่เลย ก็เลยกลับไปถามพี่คนที่โทรมาคุย แกว่ามันเป็นบริษัท อ่า ของ สิงคโปร์ เราก็เลยซ้อมสัมภาษณ์งานเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็วันอาทิตย์มาโบสถ์ก็อธิษฐานด้วย วันอาทิตย์ก็ขอพระเจ้า ซึ่งเงินเดือนเบื้องต้นที่ผมคุยกับพี่คนนั้นไป มันจะสามารถถวายสิบลดได้สี่หลัก ซึ่งในวันอาทิตย์ผมก็ขอพระเจ้า บอกว่าขอให้ลูกเนี่ยได้ถวายสิบลดห้าหลัก พอเช้าวันจันทร์เราก็รอโทรศัพท์ รอว่าทาง เอช อาร์ หรือว่า Project Manager เขาจะจะโทรมาสัมภาษณ์ แต่มันมีเมลเด้งขึ้นมา ผมก็นั่งอ่านเมลปรากฏว่าเขาเสนอเงินเดือนมาให้เลย แล้วเงินเดือนแบบว้าวมาก ตามที่เราอธิษฐานขอกับพระเจ้าในวันอาทิตย์เลย เป็น ยู เอส ดอลลาร์ จากถวายสิบลดสี่หลัก กลายเป็นถวายสิบลดห้าหลัก
Wow.
และทาง เอช อาร์ ก็เมลมาถามเราอีกว่า ถ้าคุณได้รับการคัดเลือก คุณจะสามารถเริ่มงานได้เมื่อไหร่ ผมก็บอกว่าเริ่มโดยเร็วที่สุด เพราะว่าผมว่างอยู่ ในเช้าวันอังคารก็มีเมลเข้ามาอีก ปรากฏว่าเขาส่งสัญญาจ้างงานมาให้เลย แล้วให้ผมเริ่มงานในวันที่หก ซึ่งผมก็เตรียมตัวไม่ทัน ผมยังไม่เซ็นสัญญาเลย แล้วเตรียมเอกสารไม่ทัน แต่ผมต้องไปเริ่มงานแล้ว ก็เลยไปเริ่มงานในวันที่หก แล้วก็วันที่หกก็ยังไม่มีอะไรทำ ก็เลยนั่งอ่านสัญญา แล้วก็เซ็นสัญญา แล้วส่งกลับไปให้ทาง เอช อาร์ ก็ยังงงๆอยู่ว่าทำไม เอช อาร์ กับ Project Manager ไม่โทรมาสัมภาษณ์เลย ภรรยาบอกว่าไม่ต้องสงสัยในพระเจ้า และตอนนี้ผมก็ทำงานผ่านมาได้สามเดือนแล้ว แล้วผมก็ถวายสิบลดทุกเดือน เพื่อนบางคนที่เขาหมดสัญญาพร้อมกัน เขาป่านนี้เขาก็ยังไม่ได้งานเลยครับ น่าจะครึ่งปีแล้ว แต่ผมมีพระเจ้าครับ ทั้งหมดที่ผมเล่ามา ผมขอถวายเกียรติแด่พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ